สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพจน์นะพาเที่ยววัดนะครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่ วัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับ วันนี้ก็ตรงกับวันพระนะครับ ก็จะมี การสวดทำวัดกัน ก็อาจจะมีเสียงดังกันนิดๆหน่อยๆนะครับ วันนี้ก็จะ พาทุกคนนะครับมากราบหลวงพ่อสดวัดปากน้ำกันนะครับ แล้วก็จะพาไปชมวัตถุมงคลนะครับ เห็นว่ามี วัตถุมงคลรุ่นใหม่ย้อนยุคของหลวงพ่อสดนะครับ แต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะอยู่ตรงจุดไหนนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปรับชมกันก่อนนะครับเดี๋ยว ขออนุญาตถอดรองเท้าแป๊บหนึ่งนะครับ ครับ เข้ามาด้านในวัดปากน้ำก็ มาทุกครั้งก็ บรรยากาศดีครับ เงียบสงบ นี่แหละครับ วันนี้ทางวัดปากน้ำวันพระครับ ก็จะมีการทำวัดกันนะครับ ช่วงเช้า ครับ จุดแรกครับ จุดแรกเราก็ต้องมา บูชาดอกไม้ธูปเทียนทอง กราบขอพร หลวงพ่อสดด้านนี้กันก่อนเลยนะครับ นี่ครับ จุดบูชาดอกไม้ธูปเทียนก็อยู่ทางฝั่งด้านขวานะครับ ทุกคน แล้วก็เรามากราบขอพรหลวงพ่อตรงด้านนี้นะครับ แล้วก็ทองนะครับที่ ได้มาก็ นำไปติด ตรงด้านหลังนะครับ ด้านหลังนี้เลยนะครับ ตรงรูปหล่อรูปเหมือนของหลวงพ่อสดนี้ฝั่งหลังนี้นะครับ ทองก็มันนำมาติด ตรงนี้เลยนะครับ ครับส่วนด้านบนนี้นะครับก็คือ ที่ เก็บสรีระ สังขารของหลวงพ่อสด ด้านบนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุก คนนะครับขึ้นไป กราบหลวงพ่อสด กราบสรีระสังขารนะครับของหลวงพ่อสด ด้านบนกันนะครับ นี่ครับ ครับทุกคนครับเรา ลงไปด้านล่างกันนะครับ ครับทุกคนครับถ้าเราลงมาด้านล่างแล้วก็
อะระหะโตสัมมา
จะ ถวายสังฆทานก็ลงมาด้านล่างตรงนี้แหละครับสำนักงานประชาสัมพันธ์ของทางวัดนะครับ
โมตัสสะ
ส่วนมุมนี้ก็เป็นจุดแรกเลยครับที่
อะระหะโตสัม
เป็นจุดบูชาวัตถุมงคลมุมจุดแรกนะครับ
พุทธัสสะ
ก็จะมีรุ่นแบบ รุ่นเก่าๆที่ ได้เคย
โนอะระหะตัสสะ
ให้รับชมกันแล้วนะครับนี่ครับ จะมีประมาณนี้นะครับ
ปฏิยา สุสุสังลภเตปัญญัง อัปปมัตโตวิจักขโน
เดี๋ยวเราไปชมวัตถุมงคลรุ่นใหม่ ของหลวงพ่อสดกันนะครับอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับทุกคนครับ
ณ บัดนี้
ครับทุกคนครับวันนี้ไม่ได้พาทุกคนเข้าไปใน อุโบสถนะครับเพราะว่า วันนี้เป็นวันพระนะครับ
อนุสนธิ
ทางหลวงพ่อท่านก็กำลังมี
ธรรมเทศนา
เทศนากันอยู่นะครับ
ได้แสดงไว้เมื่อ
ถ้าเรา นี่เลยครับ พระพุทธธรรมกายเทพมงคลครับ ก็ยังบูรณะอยู่นะครับยังไม่เสร็จนะครับทุกคนครับ นี่แหละครับ เดินมาทาง อุโบสถนะครับ จุดเช่าบูชาวัตถุมงคล เดินมาทาง นี้เลยนะครับทางท่าน้ำเลยนะครับทุกคนครับ ทางท่าน้ำเลย อยู่ ใกล้ๆกันกับ พระองค์ใหญ่เนี่ยครับ พระพุทธธรรมกายเทพมงคลนะครับ เป็นวัตถุมงคล โอ้โหนี่ไงครับทุกคนครับ ตรงศาลาตรงนี้เลยนะครับ
อันนี้ ถ้ามีสมัยก่อน ไปดูองค์เป็นแสนนะ อันนี้ย้อนยุคนะครับพี่
ครับ
ไปเลย
ครับ
อันนี้ย้อนยุคหลวงพ่อสด
ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ชุดนี้เลยครับย้อนยุค
ชุดนี้เหรียญย้อนยุคของหลวงพ่อสด
ครับมีอยู่ ครับเลื่อนสมณศักดิ์ เลื่อนสมณศักดิ์ พระทหาร12แล้วก็การไฟครับ
อ๋อนี่เลยครับ
ประชาสัมพันธ์ให้ด้วยครับ
ครับผมจะลงช่องพอดีเลยครับ นี่แหละครับทุกคนครับ เหรียญบูชาวัดปากน้ำ รุ่นย้อนยุค
ครับจับต้องได้ 2,500 ถึง 1,000 ครับ
แต่จะต้องไล่ราคาไปเลยนะครับ
ราคาก็เงินถ้าเงินก็ 2,500
โอ้ด้านบนนี่ใช่ไหมครับ
ครับอันนี้เงินหมดเลยแล้วอาปาก้า
เนื้อเงิน 2,500 ราคาเดี๋ยวแล้วก็ 1,500 ครับ
ครับ 1,500 นี่คือพระทหาร2
เนื้อเงินหมดเลยแล้วใช่ไหมครับ
ครับเงินหมดเลยครับ
นี่ครับทุกคนครับ
อันนี้อาปาก้าชั้น2นี่อาปาก้า
ชั้นนี้อาปาก้านะครับ
ครับ
2,000
แล้วก็ 1,000
2,000 แล้วก็ 1,000 นะครับ
2,000 แล้วก็ 1,000 แล้วก็กระไหลทองครับ
กระไหลทองด้านล่าง
ครับ1,500 1,500แล้วก็1,000
ราคา 1,500 แล้วก็ 1,000 ครับ
1,500ครับผม แล้วก็อันนี้กันภัยก็จะต้อง1,500 1,000 1,000ครับ
อ๋อด้านล่างนี่คือเหรียญกันภัยใช่ป่ะครับ
ครับผม
อ๋อนี่ครับ 1,500 1,000 แล้วก็ 1,000
1,000 1,000ครับผมถ้าสนใจอันนี้จะเป็นสมโภชพระองค์ใหญ่ครับ500
ก็จะไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับ
บาท
อ๋อนี่ครับ สัมมาอรหังครับสมโพธิพระองค์ใหญ่ใช่ป่ะครับ
ครับ ครับแจกกรรมการ
อ๋อ
ปี 62ครับ
องค์ละ 500 บาทปี62ใช่ป่ะครับ
ครับผม
ครับ
นี่หลวงพ่อพระองค์ใหญ่7 นิ้ว
นี่พระ
10,000 5 นิ้ว 6,500 3 นิ้ว 2,500
นี่ครับ พระ ธรรมกาย
พระพุทธธรรมกายเทพมงคล
พระพุทธธรรมกายอ๋อพระองค์ใหญ่ใช่ป่ะครับ
ครับผม
นี่ 2,500 นะครับ ด้านนี้ 6,500 นะครับ
6,500 แล้วก็ 10,000
10,000 บาทครับด้านบนเลยครับ
ครับถ้า9 นิ้วก็ 13,000
โอ้
อันนี้เหรียญลงยา
นี่คือเหรียญลงยานะครับ
ครับ500 บาทครับ
อ๋อ500 บาทใช่ป่ะครับราคาอ๋อ
สีตามวันเกิด สีตามวันเกิด
สีตามมันเกิดเลยนะครับทุกคน
มีพระองค์ใหญ่กับหลวงพ่อสดครับ
อ๋อนี่ครับ องค์ละ500 บาทนะครับทุกคนนะครับ เป็นเหรียญอ๋อนี่ครับป้ายราคา
อันนี้อันล่างจะเป็นเหรียญน้ำเต้า
เหรียญน้ำเต้า
เลี่ยมกันน้ำจับขอบทองไมคอน200 บาทครับ
อ๋อ200 ครับ 199ครับ
199 ครับ ครับ
ด้านล่างนี้อ๋อนี่เป็น
อ๋อเป็นเหรียญเหมือนอันที่สองเนี่ยครับก็คือ
อ๋อครับไปเลี่ยมใส่กรอบ
เอาไปเลี่ยม เรียบร้อยแล้ว
อ๋ออันนี้ยังไม่ได้เลี่ยมนะครับ
99 บาท
99 บาทนะครับทุกคนครับ
ครับอันนี้
อาจจะเดี๋ยว นี่ครับ ชัดๆสักนิดหนึ่งใกล้ๆ
ซันตาคลอสที่ไหนข้างบนอ๋อแล้วแต่
ตรงนี้อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ
อันนี้250ครับก็คือลงยายังไม่ได้เลี่ยม
ลงยาไม่ได้เลี่ยมนะครับก็เหมือนอย่างด้านบนนี้ใช่ไหมครับอ๋อครับ
ครับยังไม่ได้เลี่ยมครับ 250ครับ
นี่250นะครับ
ครับผม
นี่ก็เหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับผมใช่ครับ
นี่ครับ
เอาป้ายราคาไปไหนไม่รู้
ป้ายราคา <laughs> ไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยว
อันนี้
มาทางนี้มาทางนี้มานี่
อ๋อตรงนี้ก่อนดีกว่าอ๋อนี่ใช่ครับ
อันนี้หลวงพ่อ นี่หลวงพ่อสด
อ๋อนี่รูปเหมือน
รูปพระรูปหล่อ
รูปหล่อรูปเหมือน
รูปหล่อ
มีทั้งนั่งและยืนเลยนะครับทุกคนครับ
ครับผม ถ้านั่งก็ เนื้อทองเหลืองนี่นะ2,500
รูปเหมือนหลวงพ่อสด5 นิ้วลมดำ
ครับ
2,500นี่ครับ
ครับ แล้วก็ถ้าปิดทอง5,000
ปิดทองฝั่งนี้นะครับ
ครับ5,000
ราคา 5,000นะครับ
แล้วก็องค์ยืน
องค์ยืนฝั่งนี้
ครับ เหมือนกันครับ
เท่าไหร่ครับ
ยืน5,500ครับ
5,500นะครับองค์ยืนนี่นะครับ
ครับ ถ้าปิดทองนี่ 8,500
ถ้าฝั่งนี้ 8,500
ครับ
ครับผม
ถ้า
ถ้านั่ง
คันธราชทองนี่29,999
นี่ครับนี่ครับคันธราชทอง
ครับได้ทั้งสามเลยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
19,999นี่ครับทุกคนครับ ด้านในนะครับได้ไหม
อันนี้ได้
ไม่ชุดทั้งชุดเลยนะครับโอ้นี่ครับทุกคนครับ
ทั้งชุด
โอ้ได้ทั้งชุดเลยครับทุกคนครับนี่ครับ
ถ้าลูกพิมพ์หลวงพ่อก็100
สนใจ
เดียว
มาเช่าบูชาได้ที่วัดเลยนะครับ
มา ได้ ครับหน้าองค์
นี่ครับ
พระใหญ่เนี่ยครับ
อ๋อนี่ได้ร้อยเดียวใช่ป่ะครับไหมครับ
อันนี้100 เดียว
นี่100นะครับทุกคนครับ
แล้วเข้ากรอบแล้ว250
อ๋อเข้ากรอบด้านหลังนะครับ
ครับ
250นะครับ
ครับผม
เป็นวัตถุมงคลรุ่นใหม่
ครับ
ย้อนยุคใช่ป่ะครับ
ครับอันนี้ย้อนยุคอันนี้
อันนี้
ปี62แล้วอันนี้ ได้เลยครับ
ตรงนี้ก็
เป็น จาน
เป็นจาน นี่ครับด้านใน
ครับเบญจรงค์
เป็นพระพุทธธรรมกายเทพมงคลครับ
ครับผมครับ
500
800
ตรงนี้ก็800ครับ
ครับ1,100
โอ้ อันใหญ่นี่ 1,100 นะครับ
เป็นเบญจรงค์
ราคาเดียวกันเลย ส่วนมากตรงนี้ก็จะเป็นพวกพวงกุญแจครับ50 บาท นี่ครับ
เชิญเลยครับ
นี่เลยครับ สามารถมา เช่าบูชากันได้เลยนะครับทุกคนครับนี่ครับ มาทาง พระพุทธธรรมกายเทพมงคลครับพระองค์ใหญ่นะครับเดินมาจากทางโบสถ์นะครับ ก็จะเจอเลยนะครับทุกคนครับ นี่ครับตู้อยู่ตรงนี้เลยนะครับ
ของวัดนะฮะ
ยังไงก็
อันนี้เป็นของวัด
ของวัดโดยตรงเลยนะครับทุกคนครับนี่ครับนี่คือ เดี๋ยวหาแสงก่อน นี่ครับเหรียญย้อนยุค
ครับแล้วถ้าจะขึ้นเรือตรงนี้มีนะฮะนั่งเรือของวัดคนละ 100
อ๋อ นี่ครับ
รอบวัดนะครับ
จบปิดคลิปพอดี ครับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจกับช่องด้วยนะครับพบกันใหม่นะครับคลิปต่อไปนะครับขอบคุณมากเลยนะครับ